นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับบัวนะครับแง่งบัวหิมะนะครับ ผมได้สั่งมาจาก เชียงใหม่นะครับ ที่เขาปลูกกันบนดอยนะครับ ซึ่งผมจะเอามาทดสอบนะครับปลูกในภาคอีสานนะครับปลูกในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ว่ามันจะ โตหรือเปล่านะครับ ว่าจะเป็นหัวหรือเปล่า มันจะตายหรือเปล่านะครับ คอยมาดูนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ปลูกทดสอบนะครับ นี่คือบัวหิมะนะครับ แง่งบัวหิมะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหลุมนะครับ ที่เราเตรียมไว้ปลูกบัวหิมะนะครับ นี่ก็จะเป็นแง่งมันนะครับ แง่งหัว แง่งบัวหิมะนะครับ ที่จริงเราไม่ต้อง ปลูก แง่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เอามีด สับออกนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ ถ้ามันได้เยอะๆก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจนะครับ ผมจะเอาลงไป ใส่ เป็นแง่งใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ได้ทำการนะครับ ใส่แง่งบัวหิมะลงไปในหลุมแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการกลบนะครับ เอาดินกลบ นะครับ เราก็ได้ทำการนะครับกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทดสอบนะครับปลูกในที่บ้านของผมเองนะครับ ว่ามันจะ เกิดหรือเปล่านะครับ มันจะงอกหรือเปล่านะครับ ว่ามันเจริญเติบโตมีหัวหรือเปล่านะครับ แล้วค่อยมาดูกันนะครับ ตอนมัน เติบโตนะครับ